ช่องสแครี ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เรื่องคืนแห่งความสยองบนยอดเขาเอเวอเรสต์ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อกลุ่มนักปีนเขาจำนวน หก คนได้รวมตัวกัน เพื่อทำการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นครั้งแรกของพวกเขากลุ่มนี้ประกอบไปด้วยแจ็คไมเคิลซาร่าลอร่ามาร์คและลินดาทั้ง หก คนเป็นนักปีนเขาที่มีประสบการณ์และมีความมุ่งมั่นที่จะทำความฝันของพวกเขาให้เป็นจริง วันแรกที่พวกเขาเดินทางถึงฐานทัพในแคมป์เบสทุกคนต่างรู้สึกตื่นเต้น และมีความหวังพวกเขาได้พบกับเชอร์ปา ซึ่งจะเป็นไกด์นำทางไปสู่ยอดเขาเชอร์ปาชื่อว่าฟูเชอร์ปาเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีในการนำทางบนเขาเอเวอเรสต์ ในระหว่างที่พวกเขาเตรียมตัวที่ฐานทัพฟูเชอร์ปาได้บอกเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับยอดเขาเอเวอเรสต์ ให้พวกเขาฟังเขาเล่าเรื่องของนักปีนเขาที่หายสาบสูญไปและร่างของพวกเขาที่ยังไม่ถูกนำลงมาเพราะความยากลำบากในการเคลื่อนย้ายศพ มีหลายคนที่กล่าวว่าได้ยินเสียงเรียกหรือลักษณะการสัมผัสที่ไม่มีตัวตน ฟูเชอร์ปากล่าว บางคนเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตบนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่ยังไม่ได้ไปสู่สุคติ เรื่องราวนี้ทำให้แจ็คและเพื่อนๆรู้สึกขนลุกแต่พวกเขาก็ยังคงมีความมุ่งมั่น ที่จะไปต่อพวกเขาใช้เวลาหลายวันในการฝึกซ้อม และเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มการเดินทางขึ้นเขา การเดินทางขึ้นเขาเป็นไปด้วยความยากลำบาก สภาพอากาศที่หนาวเย็น และลมที่แรงทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างเชื่องช้าแต่ทุกคนก็ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นพวกเขาได้ผ่านหลายจุดที่เคยมีนักปีนเขาหายสาบสูญและมีร่างของพวกเขานอนอยู่บางคนถูกเรียกว่า Green Boots เพราะรองเท้าบูทต่อสีเขียวที่เด่นชัด คืนหนึ่งในขณะที่พวกเขาตั้งแคมป์บนความสูงประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เมตร ทั้งกลุ่มก็ได้พบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวขณะที่พวกเขากำลังนั่งรอบกองไฟในเต็นท์ลอร่าก็ได้ยินเสียงเรียกจากภายนอกเสียงนั้นดูเหมือนเป็นเสียงของผู้หญิงที่ร้องขอความช่วยเหลือ ลอร่าลุกขึ้นและมองไปนอกเต็นท์ทุกคนได้ยินไหม เธอถามเพื่อนๆแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงลมที่พัดแรง ฉันคิดว่าเธอคงจะเหนื่อยแล้ว ไมเคิลกล่าว ไปนอนเถอะ แต่ลอร่ายังคงรู้สึกไม่สบายใจเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติขึ้น ต่อมาลอร่าได้ยินเสียงเรียกอีกครั้งคราวนี้เสียงดังขึ้นและชัดเจนกว่าเดิม เธอลุกขึ้นและเดินออกไปจากเต็นท์เพื่อหาต้นตอของเสียงนั้น เมื่อเธอเดินออกไปข้างนอก เธอเห็นเงาคนเคลื่อนไหวในความมืดเงานั้นดูเหมือน จะเป็นผู้หญิงที่สวมชุดปีนเขาลอร่าตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบกลับเธอตัดสินใจเดินตามเงานั้นไป ในที่สุดเธอก็มาถึงจุดที่เธอเห็นเงานั้นหยุดนิ่ง ที่นั่นเธอพบกับร่างของนักปีนเขาผู้หญิง ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง ลอร่ารู้สึกหนาวสั่นและหวาดกลัวเธอหันหลังกลับและรีบวิ่งกลับไปที่เต็นท์เมื่อเธอเล่าเรื่องราว ให้เพื่อนๆฟังทุกคนก็รู้สึกตื่นตระหนกและกลัวมากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นฟูเชียปาได้บอกกับพวกเขาว่าจุดที่ลอร่าเห็นร่างนั้น เคยมีนักปีนเขาผู้หญิงชื่อมาเรียที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อน และไม่มีใครพบร่างของเธอ การเดินทางต่อจากนั้นกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้นทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัว และระมัดระวังตัวมากขึ้น เสียงลมที่พัดผ่านหูดูเหมือนจะมีเสียงกระซิบของวิญญาณที่ไม่ได้ไปสู่สุคติ เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าเซาซิลเอลซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปถึงยอดเขาสภาพอากาศ เริ่มเลวร้ายมากขึ้นลมพายุแรงและหิมะตกหนักทำให้การเดินทางต้องหยุดชะงัก พวกเขาตั้งแคมป์เพื่อรอให้พายุผ่านไป ในคืนที่พวกเขาอยู่ที่เซาซิลเอลินดาได้ยินเสียงเรียกอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นชัดเจนมาก และดูเหมือนจะมาจากนอกเต็นท์ เธอเดินออกไปข้างนอกและพบกับเงาของนักปีนเขาหลายคนที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืดเงาเหล่านั้น ดูเหมือนจะพยายามเรียกเธอให้ไปหา ลินดารู้สึกหวาดกลัวและรีบกลับเข้าไปในเต็นท์เธอบอกเพื่อนๆว่า เธอเห็นเงาของนักปีนเขาที่หายสาบสูญไปทุกคนต่างรู้สึกกลัวมากขึ้น และเริ่มสงสัยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นไปด้วยดีหรือไม่ ฟูเชียปาได้บอกกับพวกเขาว่า สิ่งที่พวกเธอเห็นอาจเป็นวิญญาณของนักปีนเขาที่เสียชีวิต พวกเขาอาจยังไม่ได้ไปสู่สุคติ และยังคงเฝ้าดูพวกเราบนยอดเขานี้ ในที่สุดพายุหิมะก็ผ่านไปและพวกเขาก็เริ่มเดินทางขึ้นสู่ยอดเขา Everest ความเหน็ดเหนื่อย และความกลัวทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากแต่ทุกคนก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะไปต่อ เมื่อพวกเขาใกล้ถึงยอดเขาแจ็คได้ยินเสียงเรียกที่ชัดเจนอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นดูเหมือน จะเป็นเสียงของผู้ชายที่ร้องขอความช่วยเหลือเขาหันไปมองและเห็นเงาของนักปีนเขาคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ในระยะไกลเงานั้นดูเหมือนจะโบกมือเรียกเขา แจ็คตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้แต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้มากขึ้นเงานั้น ก็หายไปในความมืดเขารู้สึกหนาวสั่นและหวาดกลัวมากขึ้น เขารีบกลับไปหาเพื่อนๆและบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางถึงยอดเขา Everest ทุกคนต่างรู้สึกภูมิใจ และมีความสุขที่ได้พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุด ในโลกแต่ความสุขนั้นก็ไม่ได้ยืนยาวเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับการเดินทางลงที่ยากลำบาก ในการเดินทางลงพวกเขาได้พบกับอุปสรรคมากมาย สภาพอากาศที่เลวร้าย และความเหนื่อยล้าทำให้ทุกคนรู้สึกท้อแท้แต่พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป คืนหนึ่งขณะที่พวกเขาตั้งแคมป์บนความสูงประมาณ แปดพัน เมตร พวกเขาได้ยินเสียงเรียกจากภายนอกอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นดูเหมือน จะมาจากทุกทิศทางทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัวและไม่กล้าออกไปข้างนอก ในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาพบว่าหนึ่งในเพื่อนร่วมทางของพวกเขาลอร่าได้หายตัวไปทุกคนต่างออกตามหาแต่ก็ไม่พบร่องรอยของเธอฟูเชอร์ปาได้บอกกับพวกเขาว่า บางครั้งวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปสู่สุคติอาจพยายามพาพวกเราไปอยู่ด้วย การเดินทางลงกลับกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากขึ้นทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัว และระมัดระวังตัวมากขึ้น พวกเขาพยายามไม่ออกจากเต็นท์ในตอนกลางคืน และเดินทางด้วยความระมัดระวัง ในที่สุดพวกเขาก็กลับมาถึงฐานทัพทุกคนต่างรู้สึกเหนื่อยล้าและหวาดกลัวแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้พิชิตยอดเขา Everest เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นเรื่องเล่าที่น่ากลัวในวงการนักปีนเขาหลายคนกล่าวว่า ได้ยินเสียงเรียก และเห็นเงาของนักปีนเขาที่หายสาบสูญไปบางคนเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงเฝ้าดูพวกเราบนยอดเขา Everest เมื่อกลุ่มนักปีนเขาของเรากลับมาถึงฐานทัพที่แคมป์เบส พวกเขาคิดว่าความน่ากลัวทั้งหมดได้จบลงแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือวิญญาณที่พวกเขาพบระหว่างการปีนเขาได้ตามติดลงมาด้วย หลังจากพักผ่อนที่ฐานทัพไม่นานแจ็คเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเขาเริ่มเห็นเงาของนักปีนเขาที่เขาเคยเห็นบนยอดเขาในมุมต่างๆของฐานทัพเสียงกระซิบและเสียงเรียกขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาในหูของเขาทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ไมเคิลก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างเช่นกันเขารู้สึกเหมือนถูกจับตาดูตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในเต็นท์หรือเดินออกไปข้างนอกเขามักเห็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเมื่อหันกลับไปมอง ซาร่าและมาร์คเริ่มฝันร้ายทุกคืนฝันเห็นใบหน้าที่หนาวเย็นของนักปีนเขาที่หายสาบสูญไปและได้ยินเสียงกระซิบที่ดังมาจากทุกทิศทางพวกเขารู้สึกหวาดกลัวและไม่สามารถนอนหลับได้ดี ลินดาซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเงานักปีนเขาบนยอดเขาก็เริ่มรู้สึกถึงการถูกตามติดวิญญาณที่เธอเห็นไม่ได้หยุดเพียงแค่ในความฝันแต่เริ่มปรากฏตัวให้เห็นในชีวิตจริง เธอเห็นเงานักปีนเขาที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้องนอนและได้ยินเสียงเรียกชื่อของเธอ ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มมากขึ้นพวกเขาพยายามหนีออกจากฐานทัพและกลับบ้านเพื่อหาความสงบสุขแต่ความสยองขวัญไม่ได้จบลงที่นั่น เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านวิญญาณก็ยังคงตามติดพวกเขาไปทุกคืนพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆและเงาของนักปีนเขาที่เคลื่อนไหวในบ้านก็ปรากฏตัวให้เห็นทุกครั้งที่พวกเขาหันไปมอง แจ็คเป็นคนแรกที่ไม่สามารถทนต่อความหวาดกลัวได้อีกต่อไปเขาพบว่าตัวเองตกอยู่ในความมืดมนและหดหู่จิตในคืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงเรียกจากนอกหน้าต่างเขาเดินออกไปหาเสียงนั้นและไม่กลับมาอีกเลยเช้าวันต่อมาเพื่อนๆของเขาพบว่าแจ็คได้หายตัวไปโดยไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่ ไมเคิลที่เป็นคนถัดมาเริ่มเห็นเงาที่เคลื่อนไหวในบ้านบ่อยขึ้นเขาพยายามต่อสู้กับความกลัวแต่ไม่สำเร็จคืนหนึ่งเขาตื่นขึ้นมากลางดึกและเห็นเงานักปีนเขายืนอยู่ปลายเตียงเขารู้สึกถึงมือที่เย็นจับเขาและร่างกายของเขาก็แข็งทื่อเช้าวันต่อมาเพื่อนๆพบว่าไมเคิลได้เสียชีวิตในที่นอนของเขาด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ซาร่าและมาร์คพยายามมองหาวิธีหยุดวิญญาณเหล่านั้นพวกเขาคิดว่าอาจมีวิธีทำพิธีกรรมหรือการสวดมนต์ที่จะช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นไปสู่สุคติแต่ทุกความพยายามของพวกเขาล้มเหลววิญญาณยังคงตามติดและทำให้พวกเขาหวาดกลัวมากขึ้นทุกวัน คืนหนึ่งซาร่าตื่นขึ้นมากลางดึกและได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นมาในห้องของเธอ เสียงนั้นดังมากขึ้นเรื่อยๆจนเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไปเธอตัดสินใจออกไปนอกบ้าน เพื่อหาความสงบสุขแต่ไม่เคยกลับมาอีกเลยเช้าวันต่อมาเพื่อนๆพบว่าเธอได้หายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย มาร์คที่เป็นคนสุดท้ายในกลุ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวและสิ้นหวังมากขึ้นทุกวันเขารู้ว่าเขาไม่สามารถหนีจากวิญญาณเหล่านั้นได้ในคืนสุดท้ายเขาได้ยินเสียงกระซิบที่ดังมาจากทุกทิศทางเงานักปีนเขาปรากฏตัวให้เห็นทั่วห้องของเขาเขารู้สึกถึงมือที่เย็นจับเขาและเขาก็สูญเสียสติไปเช้าวันต่อมาเพื่อนๆพบว่ามาร์คได้เสียชีวิตในห้องของเขาด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานที่น่ากลัวในวงการนักปีนเขาวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปสู่สุคติยังคงตามติดและเฝ้าดูนักปีนเขาที่มาพิชิตยอดเขา Everest ไม่ว่าใครจะพยายามหนีไปไกลแค่ไหนวิญญาณเหล่านั้นก็ยังคงตามติดและนำความหวาดกลัวมาสู่ชีวิตของพวกเขา การปีนเขาเอเวอเรสต์ไม่เพียงแค่เผชิญกับความท้าทายทางกายภาพ แต่ยังต้องเผชิญกับความสยองขวัญที่มองไม่เห็นอีกด้วย และวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปสู่สุคติก็ยังคงเฝ้าดูและตามติดผู้ที่เข้ามาท้าทายยอดเขาเอเวอเรสต์อยู่เสมอ
เชอรี่ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ